เลื่อน TikTok มามีแต่ข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็สงสารเขา สงสารทั้งคู่เลยนะพูดตรงๆเห็นข่าวแล้วก็สงสารทั้งคู่เลย อยากให้เขาหาทางออก ที่ดีร่วมกันได้ แล้วก็ เลิกกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูหรอกไม่ต้องเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตหรอก เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็มีประโยชน์แต่กับลูก เพราะยังไงต่อให้หล่อนจะ เลิกกัน จะแยกกัน หล่อนก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่ดี ฉะนั้นการที่หล่อนทะเลาะกันต่อไปมันก็จะเป็นปัญหากับลูกในอนาคตลูกโต มันก็จะสร้างความลำบากใจให้ลูกความหนักใจให้ลูกความทุกข์ให้ลูก เข้าใจไหมเพราะว่าสำหรับลูกเขาแบ่งไม่ได้หรอก เขาแบ่งไม่ได้หรอกว่าเขาจะเลือกพ่อหรือเลือกแม่ถ้าสมมติเด็กมันโตขึ้นแล้วมันคิดเป็นนะ ยังไงก็พ่อมันยังไงก็แม่มัน และถึงต่อให้พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าพ่อแม่ ยังมีความแบบความรู้สึกดีหมายความรู้สึกดีในฐานะที่แบบเคยใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าไม่ได้แสดงอาการที่โกรธเกลียดกันเนี่ย เด็กก็จะรู้สึกสบายใจ เด็กเขาก็จะรู้สึกสบายใจอันนี้แนะนำนะพูดในฐานะคนนอกแต่ก็สุดแล้วแต่แหละเราไม่รู้หรอกเรื่องตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้ แต่ถ้าให้ดิฉันแนะนำให้ดิฉันพูดดิฉันก็จะแนะนำจะพูดประมาณนี้ ในฐานะที่แบบตามข่าวเห็นข่าวเหมือนกันอยากให้ทั้งคู่แบบหาทางลงให้มันดี หยุดเถอะมันไม่มีประโยชน์หรอกจะไปแฉจะไปประจานกันทำไมเรื่องมันจบไปแล้วก็แล้วไป เรื่องมันจบไปแล้วก็แล้วไปมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วผิดพลาดแล้วก็คือผิดพลาดไป ยอมรับในส่วนที่ผิดพลาด แล้วก็แยกย้ายกันด้วยดี แยกย้ายกันด้วยดีจบกันด้วยดีไม่ใช่มานั่งเผานั่งว่ากันไม่ดีหรอกเชื่อดิฉันเถอะอันนี้พูดด้วยความหวังดีทั้งคู่เลยนะคะ ไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ ไม่จำเป็นการให้เกียรติอดีตคนรักที่ฉันเคยพูดนะว่าการให้เกียรติอดีตคนที่เราเคยรักอย่างดีที่สุดคือการพยายามพูดถึงเขาให้น้อยที่สุด สำหรับดิฉันนะ ไม่รู้แหละว่าก่อนจะเลิกกันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าอะไรใดๆต่างๆนานาถ้าตัดสินใจแล้ว หันหลังให้กันแล้วคือพูดถึงกันน้อยที่สุดไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตาม พาดพิงถึงกันให้น้อยที่สุดถ้าจะพาดพิงถึงกันพูดถึงกันพูดถึงมุมดีๆในส่วนที่ดีๆ พูดถึงกันดีๆในส่วนที่ดีๆแต่ถ้าไม่พูดถึงกันเลยได้ดีที่สุดคนเรานะถ้าแยกกันไปแล้วไม่พูดถึงกันได้ดีที่สุดนั่นคือการให้เกียรติครั้งสุดท้ายที่ดีที่สุดคือไม่พูดถึงกันเลย ไม่พูดถึงกันเลย พูดถึงแค่ลูกพอ ไม่พูดถึง ไม่พูดถึงไม่พาดพิงถึงใครทำได้คนนั้นชนะ จริง ใครทำได้คนนั้นชนะ ใครทำได้นะอดีตคนรักเลิกกันไปอะไรกันไปแล้วไม่พูดถึงกันเลยอะไรเลยใช้ชีวิตต่อไปสวยๆเก๋ๆเลิศๆหล่อๆเท่ๆต่อไปคนนั้นชนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ยอมจบยังวน สารวนอยู่วนมาพูดวนพาดพิงวนรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆอีคนนั้นแพ้ อีคนนั้นแพ้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรา เคยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเราแยกย้ายแล้วพอแยกย้ายแล้วเราไปทำเราทำธุรกิจของเราเรามีความเติบโตมีความเจริญก้าวหน้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่า เราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่า คนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตคนที่มีความสำเร็จในการใช้ชีวิตเขาสังเกตนะเขาจะไม่พูดเรื่องเก่า เพราะมันไม่มีประโยชน์ <coughs> มันไม่มีประโยชน์การวนพูดเรื่องเก่าเรื่องอะไรเงี้ยไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์อีคนที่ชอบหยิบเรื่องเก่ามาพูดคืออีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตสำหรับดิฉันนะ ดิฉันจะรู้สึกว่าใครก็ตามเนี่ยชอบหยิบเรื่องเก่ามาเล่ามาลื้อฟื้นมาพูดอยู่นั่นแหละไม่จบก็คือคนที่หาความสำเร็จในการใช้ชีวิตใหม่ไม่ได้ เป็นคนที่หาความสำเร็จในการใช้ชีวิตใหม่ไม่ได้ มันก็เลยจะต้องวนเอาหยิบเรื่องเก่ามาพูดมาแซะมาว่ามาพาดพิงมาอะไรนู่นนี่นั่น ฉะนั้นวิธีการที่ ดีที่สุดนะคะคือ ใช้ชีวิตของเรา ใช้ชีวิตของเราไป สร้างชีวิตใหม่ชีวิตเก่าจบแล้วจบไปไม่เป็นไรทุกคนมันมี ความผิดพลาดได้ เพียงแค่เรียนรู้ยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดและพัฒนาตัวเองใหม่ใช้ชีวิตใหม่ เอาเวลาที่มีโฟกัส เอาเวลาที่มี โฟกัสสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆ อันนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำได้ อันนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำได้การพูดเรื่องเก่าไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะการพูดเรื่องเก่าในเรื่องที่มันไม่ดีไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บมันไม่มีประโยชน์ อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอย่าไปสาวไส้ให้กากิน อย่าไปสาวไส้ให้กากินอย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บไม่มีประโยชน์ค่ะเชื่อดิฉันเถอะ อันนี้ดิฉันแนะนำแบบ กว้างๆเลยนะสำหรับทุกคู่การใช้ชีวิตเชื่อดิฉันเถอะ พยายามพูดถึงกันให้น้อยที่สุดการให้เกียรติครั้งสุดท้ายที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เราเคยรักคือการพูดถึงเขาให้น้อยที่สุดหรือไม่พูดเลยดีที่สุด นะ ไม่ใช่แบบสารวนอยู่ ไม่ใช่สารวนอยู่ จมปักอยู่ไม่ได้ค่ะเราเป็นคนเราไม่ใช่ควายอย่าไปจมปักกับอดีต ที่ฉันเคยพูดตอนเป็นพระไงตอนเทศ เราเป็นคนนะเราไม่ใช่ควายปักมีไว้ให้ควายจม แต่เราเป็นคนเราไม่ใช่ควายเราจะไปจมปักไม่ได้ค่ะ นะ เชื่อดิฉันเถอะ ดิฉันเห็นหลายคู่หลายอะไร นะชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ ชีวิตมีอะไรให้เยอะแยะให้คนที่เขารักเราเอ็นดูเราติดตามเราเพราะผลงานติดตามเราเพราะความสามารถ เพราะอะไรเถอะ อย่าให้คนเข้ามาติดตามเราเพราะการแบบดราม่าเลยมันดราม่านานๆไปคนมันจะรำคาญนะเชื่อดิฉันเถอะ <laughs> โดยเฉพาะดราม่าที่ไม่รู้จบอ่ะ โดยเฉพาะดราม่าที่มันไม่รู้จบอ่ะ เชื่อดิฉันเถอะ นะเมตตากันไม่ได้อภัยกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตก็อุเบกขา นะหลักธรรมอ่ะ หลักธรรมอ่ะถ้าเมตตาได้เมตตาไปไม่ว่าใคร ไม่ว่าใครนะ เมตตาเขาได้เมตตาเขาไปเถอะ สงสารเขา ถ้าเมตตาไม่ได้กรุณาไม่ได้อุเบกขาค่ะ อุเบกขาไปเลย อุเบกขาคืออะไรวางใจเป็นกลางค่ะ วางใจเป็นกลาง ไม่พูดถึง ไม่พูดถึงไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ตอบโต้ไม่ว่าร้าย แล้วก็ใช้ชีวิตของเราไป คนมีความสุขเท่านั้นคือผู้ชนะ คนมีความสุขเท่านั้นคือผู้ชนะ เชื่อดิฉันนะ ชีวิตยังโอ้โหยังไปได้อีกไกลชีวิตเรายังมีอะไรได้เยอะแยะมากมายที่เราควรต้องทำต้องสร้างต้องก่อ นะทำไป นะ ไม่ใช่มาวนอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่มาวนอยู่อย่างนี้มันมีแต่ความทุกข์ใจมันก็มีแต่ความอาฆาตมันก็มีแต่ความพยาบาทกัน มันก็จ้องจะ หาความชนะต่อกันแล้วเชื่อดิฉันเถอะ คนน่ะถ้ามันมองเป็นคู่อาฆาตไปแล้วเนี่ย มันมองเป็นคู่อาฆาตคู่เวรคู่กรรมแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหาเรื่องทำร้ายกัน มันจะหาเรื่องทำร้ายกันมันจะหาเรื่องทิ่มแทงกันพระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่มีหอกใดเสมอด้วยหอกคือปาก ไม่มี หอกที่ทิ่มแทงคนแล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจที่สุดคือหอกคือปาก ฉะนั้นอย่าใช้หอกคือปากทิ่มแทงกันเลย ถ้าทำได้นะคะ อย่าเอาหอกคือปากไปทิ่มไปแทงกันเลย เชื่อดิฉันเถอะ เพราะว่าพอเวลาเอาเราทิ่มแทงไม่หยุดเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งที่มันถูกทิ่มแทงมันก็จะผูกเวร พระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมผูกเวร เหมือนกันเวลาคนถูกว่าถูกด่าให้เจ็บช้ำน้ำใจพาดพิงกันไปกันมา อีคนที่ด่าและชนะก็จะรู้สึกว่า ดีใจกูด่ามึงได้แล้วกูชนะ แต่จริงๆมันไม่รู้นะมันผูกเวร มันกำลังสร้างเวรอยู่มันผูกเวรเพราะอีคนแพ้มันเจ็บใจ เจ็บใจปุ๊บมันก็ผูกเวรอีคนที่ชนะก็คือก่อเวรแหละ อีคนที่แพ้มัน อีคนที่แพ้ก็คือ มันผูกเวรแล้วนะ มันจะหาเดี๋ยวก่อนมึงไม่เป็นไรวันนี้มึงด่ากูใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมมึงด่ากูเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูหาเรื่องเอาคืน เดี๋ยวกูหาเรื่องเอาคืนมึงแน่นอน เดี๋ยวกูหาเรื่องแล้วมันก็เป็นการผูกเวรต่อกัน ตัดเวรตัดกรรมไปเถอะค่ะเชื่อดิฉันเถอะคนเรามาให้อภัยเรื่องอื่น108 1,900ก็ให้อภัยได้นะคะ ให้อภัยเรื่องคู่เรื่องแบบเนี้ยให้อภัยไปเถอะ นะทำบุญอย่างอื่นทำได้อะ โบราณก็สอนปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยหมาปล่อยแมวยังปล่อยได้ นะ เรายังปล่อยได้นะคะปล่อยความอาฆาตความโกรธแค้นออกจากใจทำไมปล่อยไม่ได้ได้อานิสงส์สูงสุดเลย นะให้ธรรมทาน100 ครั้งก็ไม่เท่าให้อภัยทานครั้งเดียว ให้วัตถุทาน100 ครั้งไม่เท่าให้ธรรมทาน1 ครั้งให้ธรรมทาน100 ครั้งไม่เท่าให้อภัยทานครั้งเดียว ให้อภัยทานไปเถอะ แล้วใจเราก็สงบด้วย ใจเราก็สงบ เชื่อดิฉันเถอะดิฉันอยู่ในจุดนี้ดิฉันรู้อันนี้พูดจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะ เรายิ่งพูดยิ่งชนะใจมันไม่ได้สงบนะความชนะบนความไม่สงบไม่มีประโยชน์ จริงๆอ่ะถ้าเราดูแบบ เรารู้ตัวนะถ้าพูดแบบไม่โกหกตัวเองนะเวลาเราชนะบนความที่เรา ชนะด้วยความรู้สึกบนความที่เราอยากเอาชนะคนอื่นน่ะมันใจเรามันไม่ได้สงบนะเราชนะก็จริงนะหลายๆครั้ง เราทำอะไรชนะคนอื่นเราอยากชนะมันแล้วก็อีกคนนี้กูเกลียดมึงกูจะต้องเอาชนะมึงให้ได้นะแต่พอได้ความชนะมามันไม่ได้เป็นความชนะบนความสงบนะใจเราอ่ะมันยิ่งลน ใจเรามันมีแต่ความยิ่งลนความเดือดร้อนร้อนใจ นอนก็หวั่นแล้วก็กลัวละ เขาจะพูดถึงเราไหมมันจะว่าถึงเราไหมมันโต้ตอบอะไรบ้างวะเราไปส่องมันที่ส่องเฟซมันที่ส่องไลน์มันที่มันมีโพสต์หรือยังมันว่าหรือยังมันเอาเราไปพูดให้ใครอีกไหมเนี่ยความชนะมีแต่ความร้อนรน มีแต่ความร้อนรนมันไม่ได้มีความสงบนะ อยู่บนความชนะมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจ มีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจให้อภัยไปเลยเป็นผู้แพ้และสงบ ให้อภัยอภัยไม่ได้ว่าจำเป็นว่าเราต้องเป็นผู้แพ้นะ การให้อภัยคือการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะมันถึงให้ยากให้ยากที่สุดคือให้อภัยยากมากยากมากที่สุด ยากมาก แต่ถ้าให้ได้ทำได้นะโอ้โหมันเหมือนมันปลด ห่วงปลดโซ่ปลดห่วงปลดอะไรในใจเราไปทั้งหมดเลยเรา บางเรื่องนะเรานอนทุกข์กับเรื่องนี้มาเป็นเดือนเดือน2 เดือน3 เดือนพอเราแบบ ปลดเรื่องนี้ออกไปพอเราแบบปลดได้ปลดห่วงปลดโซ่ปลดอะไรออกไป โอ้โหมันโล่งมากเลยมันเหมือนแบบไม่ต้องไม่มีอะไรติดค้างแล้ว กูไม่มีอะไรติดค้างแล้วกูไม่มีอะไรทั้งนั้น ทำให้จิตใจเราเป็นอิสระ คนที่มีจิตใจเป็นอิสระได้ก็คือเป็นเจ้านายตัวเอง เราเป็นเจ้านายเหนือตัวเองเราไม่เป็นทาสความคิดตัวเองเราเป็นนายเหนือความคิดตัวเองเป็นเจ้านายตัวเอง นะใครที่